สารวุฒนาธรรมรงค์ครับ ชื่อเล่นซัดดำ
ชื่อวรสฤษดิ์แสงสุยนะครับ ชื่อเล่นชื่อตั๊ก
ร้อยตำรวจโทสุวัฒน์ที่ล่านะครับหรือเรียกสั้นๆว่าพี่เบิร์ตนะครับ
พี่ชื่อพรณภาอาจสังนะคะ ชื่อเล่นชื่อลูกตาลค่ะ
พี่เจนะคะสุวรรณสามุสิกเจริญค่ะ
ชื่อพี่ปิงนะครับธีรวีชีววรานิกุลครับ เป็น ศิษย์เก่าฟิสิกส์มทสวิทย์ก้าวหน้ารุ่นแรกนะครับ
ที่ศึกษานะครับวัสดุกลุ่ม Transition Metal Dichalcogenide นะครับโดยศึกษาสารฮาฟเนียมไดเซไนด์ครับผม
ใช้ แสงเลเซอร์ในการ treat อิเล็กโทรด ในการทำตัวเก็บประจุ ยิ่งยวดหรือ supercapacitor ครับแล้วใช้แสงซินโครตรอน อธิบายว่าการที่เรา treat เลเซอร์ลงไปบนอิเล็กโทรดมันทำให้ ค่าความเก็บประจุของ supercapacitor เพิ่มขึ้นได้อย่างไร
ศึกษา อิทธิพลของการดูดกลืนนะครับโดยอิเล็กตรอนและโฟนอนนะครับที่ส่งผลต่อ การสะท้อนรังสี near infrared นะครับ
การพัฒนาเครื่องมือที่ชื่อว่า Fourier Transform Spectrograph สำหรับการประยุกต์ใช้กับกล้อง โทรทัศน์ขนาด 2.4 เมตร ซึ่งได้มาพัฒนาที่หอดูดาวแห่งชาติสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
สำหรับงานวิจัยที่ทำตอนนั้นก็ทำอยู่ในกลุ่มของอาจารย์วรวัฒน์นิวาสนานะคะ เป็นการนำขั้วแบตเตอรี่มาประยุกต์ใช้ทางด้านการแยกน้ำนะคะ แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพด้วยการฉายแสง
ตอนปอตรีทำ neutrino physics ครับ neutrino oscillation topic ปอโทก็คือย้าย field ไปเลยไป biophysics จบทั้ง ปอตรีแล้วก็ปอโทที่มทสครับ
ทำงานเป็นนักวิชาการชำนาญการอยู่ที่ องค์การบริหารจัดการการเรือนกระจกองค์การมหาชนครับอยู่ที่หลักสี่
ตำแหน่ง Senior Engineer นะครับที่บริษัท Seagate ประเทศไทยนะครับ ซึ่งก็เป็นบริษัทที่ ผลิต Hard Disk Drive นะครับ
ก็เป็นนักวิจัยอยู่ที่สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติค่ะ
เป็นนักวิทยาศาสตร์สบ1กลุ่มงานตรวจทางเคมีฟิสิกส์ศูนย์พิสูจน์หลักฐาน3ครับ
ตอนนี้ทำอยู่ที่บริษัท ML Optic ครับบริษัทจีนครับทำเกี่ยวกับผลิตบริษัททำเกี่ยวกับผลิตเลนส์แล้วก็พวกอะไรอะอุปกรณ์ออปติกต่างๆครับ
ค่ะตอนเรียนเราก็ทำทางด้านพลังงานพอจบออกมาเราก็อยากที่จะทำทางด้านพลังงานต่อนะคะ ปัจจุบันนี้พี่ก็ทำงานอยู่ที่บริษัท Equitech Energy จำกัดนะคะ เป็นบริษัทที่จำหน่ายแบตเตอรี่ลิเธียมทั้ง แบตเตอรี่ที่เป็นระบบกักเก็บพลังงาน แล้วก็เป็นแบตเตอรี่สำหรับรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะคะ
ลักษณะงานที่รับผิดชอบนะครับก็คือใช้องค์ความรู้ทางด้านฟิสิกส์นะครับตรวจพิสูจน์เกี่ยวกับวัตถุพยานประเภทต่างๆนะครับในคดีที่ได้รับมานะครับ เช่นการตรวจพิสูจน์อัตราเร็วของรถตามไฟภาพเคลื่อนไหวครับผม การตรวจ วัตถุพยานที่เกี่ยวกับไฟฟ้าในคดีเพลิงไหม้ การตรวจพิสูจน์การแก้ไขดัดแปลงมิเตอร์ไฟฟ้าครับ การตรวจพิสูจน์และตรวจเปรียบเทียบร่องรอยการเฉี่ยวชน รวมไปถึงการตรวจพิสูจน์อื่น ๆ ที่ใช้ความรู้ทางด้านฟิสิกส์นะครับ
การวิเคราะห์นะครับความผิดพลาดในการทำงานหรือความล้มเหลวในการทำงานของ Hard Disk Drive จากการทดสอบก่อนที่จะส่งมอบให้กับ ลูกค้านะครับ ซึ่ง Drive เนี่ยก็จะ Drive ตัวนี้ก็จะต้องผ่านการทดสอบนี้ก่อนที่จะถึงมือลูกค้า แต่ว่ามันก็จะมี Drive บางตัวที่ไม่ผ่านการทดสอบ ซึ่งตรงนี้เป็นหน้าที่ของผมที่จะต้อง ตรวจสอบนะครับ วิเคราะห์ว่า Drive เหล่านี้เนี่ย มัน มี สาเหตุที่มันทำงานผิดพลาดเนี่ยตรงไหน
ลักษณะงานที่รับผิดชอบก็คือ ศึกษาเกี่ยวกับสาเหตุและก็เหตุผลที่ทำให้เกิดภาวะโลกร้อน และก็ พยายามหาวิธีที่จะ ช่วยบรรเทาหรือลดภาวะโลกร้อน ครับประมาณนั้นแล้วก็ สองก็คืออ่านโครงการภาคพลังงานที่เขาอยากจะมาขึ้นโครงการเกี่ยวกับคาร์บอนเครดิตครับ แล้วก็พัฒนาระเบียบวิธี ในการคำนวณคาร์บอนเครดิต ซึ่งตอนนี้ ก็ได้รับผิดชอบหัวข้อของ การกักเก็บและก็การใช้ประโยชน์จากคาร์บอน
คือพี่ก็ทำอยู่ในตำแหน่งหัวหน้า R&D นะคะ แล้วก็จะมีฝ่ายจัดซื้อบ้าง จัดซื้อทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ แล้วก็ทำพวก cost breakdown ดูทางด้านฝ่ายการเงินเป็นหลักนะคะ
งานที่ทำอยู่ตอนนี้เป็น NPI Engineer ครับ ทำเกี่ยวกับถ้าสมมติว่า ลูกค้าเนี่ยเขา มีโมเดลหรือว่ามีอะไรมาเนี่ยเราก็จะเอามารีวิวกับทีมก่อน ว่าที่บริษัทเราสามารถทำได้หรือเปล่า มีเครื่องมือวัดที่สามารถถ้าสมมติผลิตเสร็จแล้วเนี่ยสามารถตรวจเช็คทดสอบอะไรเงี้ยได้ไหม ตาม requirement ที่ลูกค้าเขาต้องการครับ
ทักษะที่จำเป็นนะคะต่อการทำงานนะคะ ประเด็นแรกคือเราต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะคะ ว่าเราจะทำอะไร มีความรับผิดชอบ มีความขยัน ซื่อสัตย์แล้วก็พยายามหา connection ไว้เยอะๆค่ะ
ทักษะสำคัญอย่างยิ่งก็คือการเป็นนักฟิสิกส์นั่นเองนะครับ การเป็นนักฟิสิกส์ที่ดีนะครับ ก็จะช่วยให้เราทำงานได้ดียิ่งขึ้นนะครับ
ทักษะที่ต้องใช้นะครับ ก็หนีไม่พ้นสิ่งที่ได้เรียนมาในสาขาวิชาฟิสิกส์เลยก็คือ พวกทักษะในการวัดทางไฟฟ้า การวัดทางแม่เหล็กนะครับ วงจรอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหลายนะครับ แล้วก็อันนึงก็อีกอันนึงก็จะเป็นเรื่องที่เราได้ทำกันในตอนที่เราทำวิจัยก็คือ การวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ การตั้งคำถามที่เหมาะสม การตั้งสมมติฐานที่เหมาะสม ซึ่งตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วเป็นสิ่งที่นักเรียนวิทยาศาสตร์ทุกคนก็น่าจะ รู้และเข้าใจดีนะครับ แต่ว่าพอมาทำหน้างานจริงๆเนี่ยพบว่าการตั้งคำถามที่เป็นเหมือนเข็มทิศที่นำไปสู่คำตอบ การได้กลับมาซึ่งคำตอบที่มีประสิทธิภาพเนี่ยมันทำให้หน้างานเราเนี่ยราบรื่นมากขึ้นนะครับ ซึ่งตรงนี้สำคัญมาก
ต้องทำความเข้าใจแล้วก็ รู้เป้าหมายในการทำงานว่าเรากำลังจะทำอะไรแล้วก็อยากได้อะไร ดูเกี่ยวกับพวกไทม์ไลน์ระยะเวลา ของงานครับว่าต้องเสร็จตอนไหนอะไรยังไงครับ แล้วก็ สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ soft skill ครับ คือเราก็เวลาทำงานก็ไม่ได้ทำงานคนเดียวก็ต้องมี ไม่ว่าจะเป็นสาขาวิชาอะไรก็ต้องมี soft skill ในการทำงานร่วมกับคนอื่นได้ครับ
ทักษะที่จำเป็นเหรอ skill ที่พวกเราที่พวกเราได้จากห้องเรียนพวกการคิดอะไรเงี้ยมัน พี่ว่าเราน่าจะได้มาอยู่แล้วแหละโดยอัตโนมัติ สิ่งที่จะต้องใช้เพิ่มเติมเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องพวก soft skill ต่างๆเพราะว่า ด้วยตัวหน้างานที่พี่ทำเนี่ยเออพี่ทำเป็นอุตสาหกรรมเนาะไม่ได้ทำ แค่แบบเฉพาะกลุ่มเล็กๆเรา ทำเป็นทีมค่อนข้างใหญ่ฉะนั้นการทำงานร่วมกับคนอื่นเนี่ยมันก็ต้องใช้ skill soft skill อะไรต่างๆการสื่อสารอะไรเงี้ย ค่อนข้างเยอะ อืมทั้งกับเจ้านายแล้วก็ทั้งกับลูกน้อง
และทักษะที่จำเป็นเลยนะคะที่ขาดไม่ได้เลยก็คือทักษะทางด้านภาษาอังกฤษนะคะอันนี้จะมีความจำเป็นมากเพราะว่ายังไงติดต่อระหว่างประเทศเนี่ยจำเป็นที่จะต้องใช้ทางด้านการพูดแล้วก็ทางด้านการติดต่อสื่อสารต่างๆนะคะ ลักษณะงานของพี่เนี่ยก็จะเน้นติดต่อระหว่างประเทศทีเนี้ยเราก็จำเป็นที่จะต้องมีความรู้ ทางด้านพวกกฎหมายต่างๆด้วยนะคะ
ก็อยากให้ตั้งใจแล้วก็ใส่ใจในบทเรียน ที่กำลังเรียนอยู่ครับ ซึ่งมั่นใจว่าอนาคต เราจะได้ใช้ประโยชน์จาก สิ่งที่เราเรียนรู้ครับ แล้วก็อยากให้สนุกกับ ชีวิตประจำวัน แล้วก็สิ่งที่เข้ามาในชีวิตในแต่ละวันด้วยครับ
สำหรับข้อแนะนำสำหรับน้องๆนะคะ ข้อแรกเลยก็คืออยากให้น้องๆได้วางอนาคตของตัวเองนะคะ ว่าจริงๆแล้วอยากเป็นอะไรอยากประกอบอาชีพอะไร แล้วหลังจากนั้นก็เดินตามรอยนั้นค่ะ เพราะว่าสมัยนี้เนาะอาชีพมันก็มีเยอะมาก แล้วก็ต่อให้เราไม่ได้เป็นอย่างที่เราหวังอะไรเงี้ยค่ะ เราก็สามารถเหมือนหา connection หรือว่าเหมือนหาแอปพลิเคชัน สำหรับสิ่งที่เราเรียนแล้วก็สร้างรายได้ให้เราได้มากมายค่ะ แต่ที่สำคัญก็คือต้องมีความรับผิดชอบ แล้วก็มีความมุ่งมั่น ตั้งใจค่ะ ขอบคุณค่ะ
อยากจะแนะนำให้น้องๆนะครับนักเรียนเนี่ยก็ ให้ความสำคัญนะครับกับความรู้ทางวิชาการในขณะเดียวกันเนี่ยพวก professional soft skill ทั้งหลาย เช่น ทักษะในการตั้งคำถามนะครับ ทักษะในการตั้งสมมติฐานที่ดี critical thinking พวกนี้นะครับ รวมถึงถ้าได้ไปทำงานในองค์กรใหญ่ ๆ อย่างเงี้ย ก็ ทักษะในการสื่อสารรวมถึงการทำงานร่วมกับผู้อื่นนี้เป็นอะไรที่สำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าทักษะทางวิชาการเลยนะครับ ก็ ขอให้น้องๆเนี่ย enjoy นะครับกับการเรียนรู้และก็การทำวิจัยนะครับ สวัสดีครับ
ในชีวิตมหาลัยมันก็ที่พี่เข้าใจก็คือเป็น comfort zone ของพวกเราเนาะก็ ถ้าได้ลองหรือว่าได้เรียนได้ทำอะไรก็ไปให้สุดนะครับ ก็ทำไปให้สุดก็สนุกให้เต็มที่แล้วก็เรียนให้เต็มที่ใช้เวลาให้เต็มที่หาพยายามหาตัวเองให้เจอ เออในช่วงเวลานั้น ก็อะไรอะเป้าหมายเหรอถ้าสมมติคนที่ เจอ รู้แล้วว่าตัวเองทำอะไรอย่างเงี้ยก็ อยากทำอะไรอยาก เรียนอะไรหรือว่าอยากทำงานอยากต่อโทอะไรก็ไปเลยไปตามที่เป้าหมายแต่ว่าคราวนี้ทั้งนั้นก็คือเป้าหมายของเราเนี่ยมันไม่ได้ fix เนาะคือมันที่พี่เจอกับตัวเองก็คือมันจะเปลี่ยนไปตามช่วงอายุของเรานั่นแหละ อืม
เชื่อมั่นนะครับว่าถ้าน้องนะครับเลือกเรียนในสาขาวิชา ฟิสิกส์ของมทสเนี่ยก็คือทางสาขาครับก็จะช่วยหล่อหลอมนะครับทักษะเหล่านี้ให้น้องๆอย่างดีเยี่ยมเลยครับผมโดยสุดท้ายนะครับข้อแนะนำสำหรับน้องๆที่กำลังเรียนอยู่นะครับหากน้องๆคนไหนสนใจเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์นะครับโดยใช้ความรู้ทางด้านฟิสิกส์นะครับ มาช่วยเหลือประชาชนนะครับก็ขอเชิญชวนน้องๆทุกคนนะครับมาเป็นตำรวจพิสูจน์หลักฐานด้วยกันครับ ขอบคุณครับ
สำหรับคำแนะนำน้องๆนะคะที่กำลังเรียนอยู่หรือว่าอนาคตก็จะจบไปหางานทำในที่ต่างๆนะคะก็ให้เราเนี่ยให้ความสำคัญกับภาษาอังกฤษแล้วก็ทำกิจกรรมร่วมกับคนอื่นนะคะแล้วก็หา ทำอันไหนที่เราชอบนะคะ ค่ะสุดท้ายขอให้น้องๆทุกคนนะคะเรียนอย่างมีความสุขค่ะบ๊ายบายค่ะ